สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to my channel กันอีกแล้วนะคะ เย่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  Happy New Year ทุกคนอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะจ๊ะสำหรับปี 2025 จ้า เย่คลิปนี้นะคะก็เป็น vlog แรกของปีนะคะ ปีนี้ลูกหมีก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะมาทำแนวไลฟ์สไตล์ให้มากขึ้นนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะแบบว่าติดตามกันนะจ๊ะ ซึ่ง New Year New Me New You ไหมจ๊ะ New Me นะจ๊ะ เพราะว่าไปทำผมสีใหม่มานะคะ มีความเป็นโทนเข้มๆนะคะ รู้สึกว่าปีที่แล้วทำผมเข้มแล้วมันแบบขับผิวดีแต่งตัวง่ายนะคะ ปีนี้เราก็เลยจัดไปนะจ๊ะ เป็นโทนแบบว่าน้ำตาลหม่นๆนะคะ ให้มันดูแบบขับผิวนะจ๊ะ แล้วก็ nail check ไหมจ๊ะ มอคคามูสยังทุกคน อันนี้คือสี Pantone สุดๆนะคะ Pantone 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 เนาะ สี Pantone สุดๆนะคะ ของปี 2025 อะ ยังไงล่ะ สวยจึ้ง ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะ มีเรื่องราวหลากหลายมากมายมากที่ลูกหมีจะต้องทำนะคะ ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ลูกหมีแบบว่ากลับมาจากที่ต่างจังหวัดช่วงปีใหม่ลูกหมีไปเที่ยวที่ต่างจังหวัดพักผ่อนแหละไม่ได้เรียกไปเที่ยวไปพักผ่อนที่บ้านนะคะ คือไปแบบใช้เวลาครอบครัวนู่นนั่นนี่ใช่ไหมคะ แล้วก็ตั้งแต่กลับมากรุงเทพก็คือบ้านรกมากนะคะ ไม่ได้ทำความสะอาดเลยเพราะเหมือนแบบกลับมาก็มัวแต่เคลียร์งานนู่นนั่นนี่ใช่ไหมคะ กลายเป็นแบบว่าโอ้โหมาตอนนี้บ้านคือแบบสุดแสนจะแบบสกปรกสุดๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมา deep clean space กันนิดนึงนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะ เพราะว่าหลากหลายสิ่งที่ต้องทำอยู่นะจ๊ะไปเริ่มลุย เริ่มด้วยสิ่งนี้ก่อนเลยค่ะทุกคน หมดคริสต์มาสแล้วใช่ไหมจ๊ะ ตอนสร้างน้องขึ้นมามันก็ได้อยู่ ตอนเก็บไปจ้าลุย ไปต่อโซนที่2นะคะ อันนี้คือคลังเมคอัพของลูกหมีนั่นเอง ไม่ได้ทำความสะอาดมานานมากนะคะ เดี๋ยวว่าจะรื้อออกมาแล้วก็แบบดูดฝุ่นนิดนึง เช็ดพวกแบบว่าลิ้นชักนิดนึงนะคะ เพราะว่าน่าจะแบบเกือบปีแล้วไหมที่ลูกหมีไม่ได้แบบทำความสะอาดตรงนี้เลยนะคะ โอ้โห อันนี้คือจะไม่ลุกให้เลยใช่ไหม <laughs> มาค่ะ ลุย แล้วก็เดี๋ยวรอบนี้ลูกหมีว่าจะคัดพวกเมคอัพที่เหมือนแบบว่าหมดอายุแล้วออกมาด้วยนะคะ เพราะเหมือนแบบว่าปีที่แล้วลูกหมีดูดูอยู่ก็มีหลายอันเหมือนกันที่เหมือนแบบมันนานแล้วนะคะ ก็ว่าจะนำไปบริจาคด้วยปะเริ่มเลยนะจ๊ะ ลุยลุย go go ชอบมากขนตา คือมีทุกสวดทุกทรงนะคะ แต่แบบ ไม่ค่อยได้ติดเลยอะแต่ว่า F บ่อยมากค่ะทุกคนเป็นกันไหมคือเหมือนแบบพอเห็นขนตาน่ารักน่ารักสวยๆก็จะ F มานะ อันนี้คือสายฝ่อสะพรึงสุดๆ ยังไม่เคยติดเลยนะคะ อันนี้ก็คือ ขนตาทั้งหมดนะจ๊ะชอบอะไรขนาดนั้นนะคะถามจริง มาต่อที่ไฮไลท์ค่ะทุกคน อันนี้คือจะเป็นโต๊ะแบบว่าแต่งหน้าทาสกินแคร์ต่างๆของลูกหมีใช่ไหม สกปรกมาก โอเคมาเริ่มเลย แล้วคนเราจะมี toner pad อะไรได้เยอะขนาดนี้เนาะ ให้ทุกคนดูคือฝุ่นมันเยอะมาก อันนี้ลูกหมีแบบว่าเคลียร์ของออกไปหมดแล้วนะคะ ดูคราบฝุ่นดี อันนี้ซื้อมาจากญี่ปุ่นดีมากค่ะทุกคน แต่ว่าแบบหลายปีแล้วว่ามันจะเป็นแบบที่หนีบอันเล็กๆเอาไว้หนีบผมหน้าม้าอะไรอย่างงี้เมื่อก่อนลูกหมีมีหน้าม้าใช่ปะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะคะ แต่ว่าบางทีก็เอาไว้หนีบพวกลูกผมเวลาจัดแต่งทรงผมด้านหน้า ไม่รู้มันชื่อยี่ห้ออะไรอะลูกหมีซื้อมาจากญี่ปุ่นตอนนั้นแบบลืมเอาที่หนีบผมไปใช่ปะแล้วก็แบบชอบมากๆเลยอะราคาไม่แพงด้วย แล้วทำไมมันต้องไปอยู่ในนั้นน่ะลูก อารมณ์ไม่ดีละ คุณแม่ไม่สนใจ เรียกร้องความสนใจขั้นสุด น้องที่บ้านใครเป็นแบบนี้บ้างไหมคะ คือเวลาลูกหมีแบบทำอะไรที่เหมือนแบบไม่ได้สนใจเขาหรือกำลังแบบจดใจจ่อกับอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะแบบชอบเข้าไปอยู่ในอะไรแบบเนี้ย เข้าไปอยู่ในกล่อง หาหลืบ หามุมเข้าไปอยู่เพื่อให้แบบหันมาสนใจหนูหน่อยได้ไหมคะ ถูกไหม โอ้โหโห สกปรกมาก เจอบัตรประชาชนยายลูกสาวจ้า วันนั้นลูกหมีไปเดินเล่นที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์ใช่ไหมคะ แล้วมันมีทำพอดีก็เลยไปทำฟรีมา น่ารักไหม ทำมานานมากแล้วนะ <laughs> ตลก โอ้ my god ทุกคน สะอาดแล้วค่ะ มุมโต๊ะเครื่องแป้งของดิฉัน มุมนี้ clean นะจ๊ะ ส่วนมุมนี้เอาต้นคริสต์มาสออกไปแล้ว clean เหมือนกัน แล้วก็มามุมโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ออ clean จ้า แต่ ปึ้ง shot feel สุดๆค่ะ อันนี้คือยังไม่ clean นะคะ เพราะว่ายังหาที่ลงไม่ได้วันนี้หมดแรงแล้วเดี๋ยวไว้ไปกันต่อนะจ๊ะ ส่วนตรงนั้นก็เช่นกันจ้ะ ว้าว น่ารักมากเลย packaging oh my god หกค่ะ Good morning ค่ะ ไปชงกาแฟมานะจ๊ะเมนูไอซ์ลาเต้สำเนียงไอซ์ลาเต้เมนูโปรดของเรานะคะ จะบอกว่ากาแฟร้านนี้คือหอมมากค่ะทุกคนเมื่อกี้ลูกหมีน่าจะถ่ายตัวกล่องไว้ให้นะคะ เป็นกล่องสีน้ำเงิน คือมันแบบหอมแตะจมูกขึ้นมาเลยตอนที่ brew นะคะ แล้วก็พอใส่กับนมปุ๊บ oh my god มันนัวมากนะคะ ใครชอบกินแบบกาแฟนมหรือว่าไอซ์ลาเต้แบบลูกหมีนะคะ ไปลองดูกันนะจ๊ะ อันนี้ขอแบบเพิ่มกาแฟ Energy Boost Boost หน่อยได้ไหมคะ จริงๆกินไปเกินครึ่งแก้วแล้วค่ะ แต่ว่ามา boost พร้อมทุกคนอีกทีนะจ๊ะ Cheers <laughs> มาละมาละ energy มาแล้วนะจ๊ะ boost ขั้นสุดค่ะ ตื่น start the day แบบเต็มที่ของจริง ถ้าเกิดว่าวันไหนที่ลูกหมีไม่ได้กินกาแฟจะรู้สึกแบบวันนั้นอะเหนื่อยๆแต่วันไหนกินปุ๊บ เริ่มวันอย่างทางการจ้ะ วันนี้นะคะ เมื่อกี้แอบเผลอตาเหลือบไปมองโต๊ะเครื่องแป้งของเราโต๊ะเครื่องแป้งมีใครเรียกโต๊ะเครื่องแป้งแบบลูกหมีไหมคะโต๊ะแต่งหน้าโต๊ะเครื่องแป้งโต๊ะแต่งหน้าเหมือนกันแหละใช่ไหมคะจะบอกว่ามันแบบ oh my god so happy มากนะคะ ไม่รู้ว่าสาวๆคนอื่นเป็นไหมแต่อย่างลูกหมีขอรายงานตัวเลยว่า ถ้าเกิดว่าวันไหนที่แบบมีการทำความสะอาดพื้นที่ที่เราอยู่หรือ space ที่เราอยู่มันจะแบบมีความโดปามีนหลั่งแปลกๆอะทุกคนคือมันจะมีความสุขก็ไม่รู้ทุกคนเป็นไหมนะแต่อย่างลูกหมีอะคือ ถึงแม้ว่ามันจะสะอาดได้ไม่นานนะคะ แต่มันจะรู้สึกแบบ refresh แปลกๆนะจ๊ะ so happy มาก มาค่ะวันนี้ไหนๆเราก็แบบว่าเห่อโต๊ะเครื่องแป้งแล้วนะคะ มี feel อยากจะทาสกินแคร์อยากจะแต่งหน้านะจ๊ะ เดี๋ยวจะขอมาอัปเดต morning routine morning skin care ของลูกหมีไม่ใช่ morning routine morning skin care ของลูกหมีในเช้านี้ละกันนะคะ ว่าช่วงนี้เราใช้อะไรบ้างนะคะ ขั้นตอนแรกลูกหมีก็จะลงง่ายๆเหมือนเดิมก็จะเป็น feel แบบโทนเนอร์นะคะ ก็จะใช้สับเปลี่ยนกันไปแล้วแต่ feel วันไหนอยากใช้เป็น toner pad หรือว่าวันไหนอยากจะใช้เป็นโทนเนอร์แบบขวดใช่ไหมคะ อันนี้ลูกหมีจะใช้เป็นแบบขวดละกันนะคะ เช็ดไปเลย การใช้โทนเนอร์มันก็จะเป็นเหมือนแบบว่าการทำให้แบบว่าผิวของเราเปิดพร้อมรับกับสกินแคร์ตัวอื่นๆ เป็นการแบบว่าเช็ดผิวของเราอีกทีทำให้ผิวของเรามีความ calm ลงอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ลูกหมีจะชอบเช็ดเน้นช่วงซอกจมูกค่ะ เวลาแต่งหน้าอะไรเงี้ยมันจะได้ทำให้เหมือนช่วงซอกจมูกอะมันเรียบเนียนขึ้นนะคะ อันนี้ก็เช็ดไปได้เลย แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ลูกหมีไม่ได้มีสิวอะไรใช่ไหมคะ ลูกหมีก็จะใช้เป็นพวกแบบไฮยาลูรอนกับวิตซีนะคะ คู่กันเพราะเหมือนเขาจะช่วยทำให้ผิวของเราดูมีความกระจ่างใสแล้วก็เรียบเนียนนะคะ มีความแบบอิ่มฟูอะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่าอย่างไฮยามก็จะเป็นการเติมน้ำให้ผิวใช่ไหมคะ ก็จะทาไปเลย อย่างช่วงเช้าว่าลูกหมีก็จะลงสกินแคร์อะไรที่เหมือนแบบว่าเนื้อเขาบางเบาซึมง่ายไม่เหนอะหนะนะคะแล้วก็จะแบบว่าเลือกที่เหมือนไม่กวนกับเมคอัพด้วยเวลาแต่งหน้าต่อมันจะได้ไม่เป็นคราบไม่เป็นขุยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะลงเป็นมอยเจอไรเซอร์ปิดจบในการล็อกความชุ่มชื้นใดๆนั่นเองค่ะ ตอนเช้าลูกหมีจะลงประมาณนี้แค่นี้เลย ช่วงนี้น้อยมากนะ ง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าพอเราทำแบบขั้นตอนประมาณนี้คือผิวมันไม่ค่อยอุดตันด้วย แล้วก็เหมือนแบบในระหว่างวันเมคอัพอะไรเงี้ยก็ไม่หยาไม่หยือด้วยนะคะ happy เลยช่วงนี้เมื่อก่อนเราจะชอบลงสกินแคร์เยอะๆเพราะคิดว่าแบบยิ่งเยอะยิ่งดีใช่ไหมคะ แต่ว่าลูกหมีว่าจริงๆเราเลือกให้มันตอบโจทย์กับสภาพผิวอะ it is so happy ที่สุดแล้วนะคะ สุดท้ายนะคะ ปิดจบด้วยกันแดดเลย กันแดดลูกหมีชอบทาเป็นเนื้อมอยเจอไรเซอร์มันแบบทาง่ายดีนะคะ แล้วก็วันสบายๆอะไรอย่างเงี้ย อย่างวันนี้ลูกหมีไม่ได้มีแผนออกไปไหนนะคะ จะแบบอยู่บ้านอะไรอย่างนี้ ก็จะแบบลงสกินแคร์ประมาณนี้แหละ ไหนๆอัปเดตสกินแคร์หน้าแล้วนะคะ ขอแบบว่าอัปเดตผิวด้วยได้ไหมสำหรับบอดี้โลชั่นในช่วงนี้นะคะ อันนี้อยากป้ายยาทุกคนมากเพราะว่าชีคือเข้า favorite ลูกหมีไปแบบว่า 2 ปีซ้อนนะคะ ปีที่แล้วก็เข้าปีนี้ก็ยังเข้าอยู่นะจ๊ะ คือบอกเลยว่าเป็นแบบโลชั่นที่ชอบมากจริงๆนะคะ อยากจะแบบป้ายยาเพื่อนสาวใครที่แบบรู้สึกว่าผิวเราแบบมีความหมองคล้ำดูไม่กระจ่างใสนะคะ ต้องน้องคนนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นของ Eucerin นะคะ Spotless Brightening Body Lotion นะจ๊ะแคปแคปแคปด่วนเพราะว่าชอบมากจริงๆค่ะทุกคน อันนี้คือหลักๆอ่ะเขาก็จะเหมือนแบบว่าช่วยทำให้ผิวของเรานะคะ ดูมีความกระจ่างใสผิวชุ่มชื้นเรียบเนียนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเนื่องจากว่าเขาเนี่ยจะมีเป็นสารไทอามิดอลนะจ๊ะหลายคนอาจจะแบบพอเคยได้ยินมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ สารเนี้ยก็จะเป็นสาร brightening ประสิทธิภาพดีที่สุดจาก Eucerin เลยค่ะ จะช่วยแบบว่าแก้ไขพวกปัญหาสีผิวของเรานะคะ ที่ต้นตอเม็ดสีกันไปเลยนะจ๊ะมาเดี๋ยวจะให้ดูแบบว่า texture กันนิดนึงค่ะ จะบอกว่าเนื้อโลชั่นคือทำถูกต้องมากเป็นเนื้อที่แบบเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็ทาได้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลยนะ สบายผิวไม่ทิ้งคราบไม่ทิ้งความเหนียวเหนอะหนะไว้ด้วยนะคะ นี่เนื้อเกลี่ยง่ายมากจริงๆนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะจ๊ะ ตั้งแต่ลูกหมีใช้มารู้สึกได้จริงๆนะว่าผิวของเรามันจะมีความแบบชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็เรียบเนียนขึ้นนะคะ หลักๆ คือแบบผิวมันจะมีความนุ่มแล้วก็สีผิวดูสม่ำเสมอขึ้นด้วยนะคะ อันนี้คือทาไปได้เลยนะ เห็นไหมเนื้อมันเกลี่ยง่ายมากๆนะคะ เนื้อเขาแบบซึมไวแล้วก็แบบสบายผิวมากๆบอกเลยว่าไม่ว่าเพื่อนๆจะไลฟ์สไตล์ไหนนะคะ คือใช้ได้เลยนะจ๊ะ ประมาณ 2-3 สัปดาห์ถ้าทุกคนใช้นะจะรู้สึกได้แล้วจริงๆว่าผิวมันจะดูมีความนุ่มชุ่มชื้นแล้วก็ เรียบเนียนขึ้นจริงๆนะคะ นอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีสารสกัดจากลิโคชานโคนเอนะคะ แล้วก็ไฮยาลูรอนค่ะ จะช่วยทำให้ผิวของเรานะคะ ดูมีความเรียบเนียนแล้วก็อิ่มน้ำนะจ๊ะ ลูกหมีก็จะชอบทาช่วงหน้าอกตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะบางทีแบบว่าเราใส่พวกเสื้อเปิดอกนะคะ หรือว่าใส่เดี่ยวแบบนี้เนาะ มันก็จะได้แบบสีผิวดูมีความสม่ำเสมอนะจ๊ะ ทาไปได้เลย กลิ่นคือหอมมากเลยอะลูกหมีทาก่อนนอนนะ คือแบบกลิ่นมันจะติดตัวแล้วก็แบบ sleep ไปเลยนะจ๊ะ ฟินมากๆ อ่ะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนสาวน้องสาวคนไหนนะคะ ที่รู้สึกว่าช่วงนี้ผิวดูมีความหมองคล้ำไม่กระจ่างใสหรือผิวคล้ำแดดคล้ำเสียนะคะ ไปลองดูค่ะ ลูกหมีเชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบแบบลูกหมีแน่นอนนะคะ อันนี้คือเน้นทาบริเวณที่เราต้องการปรับสีผิวให้ดูมีความกระจ่างใสได้เลยนะจ๊ะ ใครแบบว่าผิวคล้ำตรงไหนอยากปรับสีผิวตรงไหนก็ทาเน้นๆบริเวณนั้นไปได้เลยนะจ๊ะ อันนี้คือแบบเป็นบอดี้โลชั่นที่เนื้อถูกต้องมากใครอยากผิวกระจ่างใสชุ่มชื้นเรียบเนียน ขอให้ลองนะจ๊ะ อันนี้คือส่วนตัวคือ love เลย ตอนนี้เราออกมาข้างนอกนะคะทุกคนจะมาซื้อของนิดนึงนะคะก็แบบว่าแปลงโฉมนิดนึงนะจ๊ะ เอาฟิตสบายๆนะคะ เป็นเสื้อยืดแล้วก็กางเกงยีนสบายๆเลย ตัวนี้คนถามบ่อยมากซื้อจาก H&M นานมากๆแล้วนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นกางเกงยีนแบบทรงคาโก้นิดนึงซึ่งสวยมาก ปึ้งปึ้งไปซื้อของกันค่ะ วันนี้เรามาอยู่ใน H&M นะคะ ทุกคนจะบอกว่าเสื้อน่ารักปะ น่ารักมากนะคะ มีความตะโกนเรียกชื่อเบาๆนะ คือลูกหมีแพ้เสื้ออะไรแบบนี้มาก คือมันจะมีความ detail โบแล้วก็เป็นแขนยาวอะไรเงี้ย คือมันเหมือนแบบใส่ง่ายใส่สบายใช่ปะ ต้องจัดปะอันนี้ เนี่ยอะไรแบบเนี้ยมันน่ารักป้าความ detail เอ่ยใด แล้วแพ้เสื้ออะไรแบบนี้มาก คือเป็นอะไรเอ่ย รองเท้าอันนี้ก็น่ารักอะทุกคน มันจะเป็นแบบ feel เหมือนสี ลองกินดูไม่รู้ไม่เคยกินเหมือนกัน เดี๋ยวเช้านี้เราจะทำเป็นแซนด์วิชกินกันนะคะ เพราะว่าเมื่อวานลูกหมีไปซื้ออุปกรณ์มาที่ไปแบบว่าซูเปอร์มาร์เก็ตเร็วๆเมื่อวานใช่ไหมคะ มาจะทำเป็นแซนด์วิชทูน่านะจ๊ะ แม่ครัวพร้อมจ้ะลุย Breakfast พร้อมเสิร์ฟนะคะแซนด์วิชมาแล้ว อันนี้ลูกหมีเอายาคูมาด้วยนะคะ ชอบกินมากยาคูแต่ว่าขวดนางจิ๋วเนาะ มาค่ะ หิวมาก เย่จัน ใครกำลังกินอาหารอยู่ไหมคะ กินไปด้วยกันเลย ฟินค่ะ หมดเกลี้ยงค่ะ unbox ของที่ไปซื้อจาก H&M เมื่อวานกันค่ะทุกคนที่ใส่อยู่นะตอนนี้ตัวนี้ก็คือจาก H&M เหมือนกันนะคะ อันนี้ลูกหมีซื้อตอนมันเซลล์ค่ะทุกคนจริงๆลูกหมีมีสีหนึ่งสีเทานะคะแล้วรู้สึกชอบมากผ้านิ่มใส่สบายก็เลยไปได้อีกสีหนึ่งแล้วน้องก็คือเซลล์อยู่นะคะ แต่ปัญหาคือไม่ได้ขโมยนะคะ แต่ว่าที่แบบพนักงานเขาลืมเอาออกให้ลูกหมีเดี๋ยวต้องแบบกลับไปที่ร้านนะคะ ไปติ๊กออกใช่ไหมมันไม่สามารถเอาออกเองได้ใช่ปะลูกหมีลองแงะแล้วอะมันไม่ได้อะก็เลยแบบว่าเดี๋ยวไปให้แบบที่ร้านเอาออกนะคะ อันนี้คือแบบทรงสวยมากลูกหมีชอบเสื้อคอประมาณเนี้ยมันใส่แล้วมันรู้สึกว่ามันเห็นไหปลาร้าแล้วดูแบบผอมทรวดทรงองค์เอวคือถูกต้องนะคะ แล้วก็อันนี้มันเป็นผ้าแบบมีความ skinny เบาๆนะคะ นิ่มๆ แล้วก็รัดรูปหน่อยนึง แต่ว่าใส่สบายนะ ใส่กับแบบเนี้ยกางเกง อยู่บ้านชิลๆหรือจะออกไปข้างนอก match เป็นกางเกงยีนลูกหมีว่าก็เข้า อันเนี้ยคือถูกต้องนะคะ ได้มา200กว่าบาทเองมั้งคือแบบมันเซลล์อยู่นะคะ ถือว่าโชคดีมาก ตัวที่2นะคะ น้องเป็นเสื้อยืดใส่สบายๆนะจ๊ะ อันนี้คือผ้าดีมากเลยนะ ลูกหมีแบบอยากได้เสื้อสีแดงนะคะ คือไม่มีเสื้อยืดสีแดงแบบนี้แล้วรู้สึกว่าทรงมันสวยค่ะ พอใส่ไปแล้วมันจะมีความแบบรัดรูปตรงเอวนิดนึงนะคะ ไม่โคร่งจนเกินไปค่ะ อันนี้ก็ชอบแล้วก็ได้มาเป็นเสื้อแขนยาวอีก2ตัวที่ลูกหมีบอกว่าคือแพ้เสื้ออะไรแบบนี้มากนะคะ นี่ตัวแรกนะจ๊ะได้มาเป็นสีดำจริงๆรุ่นนี้ลูกหมีเห็นมีหลายสีนะมีชมพูแล้วก็มีสีเป็นเหมือนม่วงๆหรือเปล่านะ หรือว่าสีขาวเอ๊ะจำไม่ได้นะคะ แต่ว่าน่ารักมากตัวนี้ค่ะทุกคนคือมีโบตรงนี้นะคะ ใส่สบายใส่อยู่บ้านใส่ออกไปข้างนอก match กางเกงยีนอย่างเงี้ยลูกหมีว่าสวยแล้วนะคะ คือชอบเสื้ออะไร texture ประมาณนี้มากค่ะ แล้วก็อีกตัวอันนี้ตรงแขนน่ารักไหมตรงแขนมีความ detail แบบนี้ด้วยนะ อีกตัวอันนี้คือน่ารักไม่แพ้กันลูกหมีก็ชอบมากๆนะคะ สีเทานะจ๊ะเห็นไหมชอบสีอะไรแบบนี้มากนะคะปึ้ง อันนี้น่ารักเลยมีความแบบ glitter นิดนึงนะแล้วก็ผ้าใส่สบายนะคะ อันนี้น่าจะเป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดนะคะ 3 ตัวนี้เลยน่าจะยังมีอยู่ใน H&M นะลองไปดูกันได้นะคะ ใครชอบเสื้ออะไรสไตล์นี้เหมือนกัน อันนี้สวยมากเลยอะลูกหมีชอบมากตรงนี้จะมี detail แบบเป็นลูกไม้นิดนึงด้วยนะคะ Oh my god สุดจะ cute ไปกันต่อจ้า อันนี้คือจานที่ยังไม่ได้ล้างนะคะ แล้วเรากินอะไรใช้แก้วอะไรเปลืองขนาดนี้คะ แล้วอันนี้ล้างแล้วแต่ยังไม่ได้เก็บนะจ๊ะโซอิ๋วมากปะเริ่มค่ะ เหนื่อยมาก